ตัวนี้พับล้อได้นะครับคุณผู้ชมครับดูนะ นี่ครับคุณผู้ชมครับแหม สุดยอดเลยนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ THAIWORLDTOY ครับคุณผู้ชมครับ แน่นอนครับเจอกันทุกๆ ครั้งก็จะมีสินค้าเด็ดๆนะให้กับคุณผู้ชมได้เอาไป ติดตามเล่นกันอีกเช่นเคยวันนี้ครับตามที่นัดหมายกันไว้นะครับกับ Bonanza เอ สามสิบหก นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เราเคยรีวิวแกะกล่องไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะแล้วก็นัดกับคุณผู้ชมว่าวันหลังจะมาบินให้ดูนะฮะวันนี้นะครับมาแล้วกับ Bonanza เอ สามสิบหก นะฮะ คุณผู้ชมครับแน่นอนนะข้างในเป็นเครื่องบินบังคับ หกที่นั่งนะฮะ มี flight board มีหน้าปัดบินด้วยมีเบาะนั่งหกที่นั่งนะครับคุณผู้ชมครับเป็น Bonanza หนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรนะครับทำงานมาได้สวยงามจริงๆนะคุณผู้ชมครับแต่พิเศษนะพิเศษสุดๆสำหรับรุ่นนี้นะครับก็คือตัวนี้พับล้อได้นะครับคุณผู้ชมครับดูนะ นี่ครับคุณผู้ชมครับแหม สุดยอดเลยนะ คุณผู้ชมที่เล่นเครื่องบินมาหลากหลายแล้วนะครับแต่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นแบบคลาสสิกสวยๆเครื่องบินหกที่นั่งตัวนี้นะครับเพื่อการท่องเที่ยวนะ แล้วก็เสน่ห์ในการพับล้อด้วยนะต้องเป็น Bonanza เอ สามสิบหก นะครับ สำหรับภายในนะครับก็นะฮะ Bonanza ตัวนี้นะครับ ภายในก็จะกว้างขวางมากครับผู้ชมครับมีแท่นไม้นะครับ เนี่ยฮะโครงสร้างค่อนข้างจะแข็งแรงมีน็อตนะฮะสกรูนะฮะไม่ได้ใช้กาวนะครับสำหรับปีกนะฮะ ก็ติดตั้งแล้วที่เนื้อที่กว้างขวางครับคุณผู้ชมครับเนี่ยในการ ติดตั้งอุปกรณ์เนี่ยเรียกว่าง่ายๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้ใช้แบตอยู่ที่ สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับอยู่ที่สี่เซลล์นะฮะ ก็จะมีช่องใส่ในจุดนี้เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ เนี่ยฮะช่องนี้จะใหญ่มากนะคุณผู้ชมครับดูจาก ช่วงหลังนะฮะ ทำมาแข็งแรงนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยส่วนนี้ตัวล้อเนี่ยจะใช้คนละส่วนกันนะครับ ตัวฝาปิดก็จะมีบากนะฮะกันถ่านเลือดออกมานะครับก็เสียบเข้าไปช่องนี้นะครับ ด้านล่างนะฮะ เนี่ยฮะเป็นสกรูนะครับปีกเนี่ยสามารถถอดได้ไขน็อตได้นะครับขันสกรูออกมาได้นะครับ มีช่องแฟบนะครับคุณผู้ชมครับแต่แฟบรุ่นนี้ตัวของเขาไม่ได้แถมให้นะครับคุณผู้ชมสามารถตัดแฟบแล้วใส่ servo ได้นะสามารถที่จะใส่เองได้นะแต่ว่าชุดนี้ในราคาชุดนี้ไม่ตัดให้นะครับแต่ถ้าอยากจะได้แฟบตัดใส่เองได้เลยนะครับติดตั้ง servo สองตัวเท่านั้นเอง มีไฟนะที่ด้านหน้านะครับเนี่ยฮะตอนกลางคืนจะเห็นได้ชัดมากนะครับไฟด้านหน้านะไฟนำทางแล้วก็ไฟเขียวแดงที่อยู่ปลายปีกทั้งสองฝั่งนะครับ อ่ะเนี่ยฮะ Bonanza เอ สามสิบหก สวยงามจริงๆนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะทดสอบบนบิน Bonanza เอ สามสิบหก ไปดูกัน ตัวนี้แบบสเกลพับล้อได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เวลาพับล้อเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับก็จะให้อรรถรสของการบินที่มัน สวยๆนะครับ สวยงามครับคุณผู้ชมครับก็ความสูงก็ สามถึงสี่ร้อย เมตรครับบินสบายๆนะฮะตัวนี้โบนันซ่านะครับ เวลาพับล้อเนี่ยทำให้การบินที่ประหยัดพลังงานเพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่านะฮะ ความเร็วก็ถือว่าปี๊ดป๊าดดีนะฮะ นี่นะความเร็วนะครับ
ส่วนหนึ่งของการบินนะครับก็คือ ส่วนของล้อนะฮะซึ่งเป็นส่วนเกินในเวลาบินเนี่ยก็จะเกิดการต้านต้านอากาศนะครับทำให้เครื่องบินนั้นใช้พลังงานมากขึ้นนะครับ เวลาพับล้อเนี่ยจะทำให้การสิ้นเปลืองนั้นน้อยลงกว่าเดิมมากนะฉะนั้นเครื่องบินที่เดินทางไกลเนี่ยจะมีระบบพับล้อนะครับคุณผู้ชมครับ นอกจากบินเร็วแล้วฮะยังบินช้าช้าได้ด้วยนะครับสังเกตว่าใบพัดนะครับคุณผู้ชมครับ ใช้การหมุนเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เครื่องบินก็สามารถที่จะหมุนตัวได้เลย เล่นท่าหมุนตัวได้นะครับตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับก็คล่องตัวนะบินช้าคุณผู้ชมสังเกตใบพัดนะฮะ จากเสียงใบพัดเนี่ยก็จะใช้กำลังเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้การบินอย่างนี้นะฮะได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีสบายๆครับคุณผู้ชมครับ บินสวยๆนะครับกับธรรมชาติ Bonanza ได้เป็นเครื่องบินสเกลสวยนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นการบินช้าๆนะครับคุณผู้ชมครับสวยๆนะ การเกาะอากาศดีนะครับการลงนะครับ โอ้สวยงามครับ
ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะกับ Bonanza A สามสิบหกครับอัตรารอดนี่สูงมากบินง่ายนะครับบิน smooth บินเนียนนะฮะบินแล้วก็เหมือนเครื่องบินจริงๆเลยนะเหมาะกับการบินแบบสบายๆและเก็บสะสมนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่อยากจะได้ Bonanza A สามสิบหกติดต่อกันแล้วนะเว็บไซต์ THAIWORLDTOY ดอท คอม นะครับคุณผู้ชมครับ ตามหมายเลขโทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะสนใจเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง หกพันสามร้อย บาทนะครับเป็นชุด PNP ติดต่อกับเว็บไซต์ของเราตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามเว็บไซต์ของเรานะครับกด Subscribe ช่องของเราโอกาสหน้าจะมีสินค้าอะไรดีๆให้กับผู้ชมได้เล็งกันอีกวันนี้สวัสดีครับ